สวัสดีครับผม Toy kitsada นะครับ ตอนแรกผมกะว่าจะไปเปิดกล้องที่น่านนะครับ แต่ตอนนี้คือเปิดกล้องที่บ้านเลยนะครับที่แพร่นะครับผม วันเนี้ย ผมจะเดินทางไปที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะทุกคนต้องบอกว่าเป็นระยะทางที่ไกลมากนะครับ แล้วก็ทริปเนี่ยจะเป็นทริปที่ผมไปคนเดียวนะเพราะว่า อีกวันหนึ่งผมมีถ่ายงานนะครับที่สปันนะครับ เรามาดูกันว่าทริปเนี้ยผมจะไปไหนกันบ้างนะครับทุกคนรอติดตามกันต่อจากนี้ได้เลยนะครับผมโอเค ได้เวลาเดินทางแล้ววันนี้สายมากแล้วนะ 11 โมงกว่าแล้วนะครับ ไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับผมไป โอเคไปกันครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่ปตท.ล้องกวางนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกดเงินแล้วก็ซื้อเสบียงนิดหนึ่งนะฮะ ก่อนที่จะเดินทางกันต่อนะ เมื่อกี้เจอฝนมานิดหน่อยนะครับผม เราน่าจะไปถึงปัวกันที่ประมาณ เกือบ4 โมงเย็นนะครับ ตอนนี้ประมาณเที่ยงนะ อยู่ที่ล้องกวางอยู่เลยนะครับผม อากาศข้างนอกนี่สุดยอดมากนะครับ เดี๋ยวผมพลิกไปดูนะฮะ ไปครับทุกคนเดินทางกันต่อนะฮะ อากาศวันนี้นี่เอาเรื่องนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่น่านแล้วนะทุกคนนี่คือ ซุ้มลีลาวดีนะฮะ ซึ่ง ใช้เวลาเดินทางจากแพร่มาน่านเนี่ยประมาณ เกือบ2 ชั่วโมงเลยนะเพราะว่าผม แวะที่ร้องกวางนานด้วยแหละ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศข้างนอกนะนี่เป็นซุ้มลีลาวดีนะครับที่เขามาถ่ายรูปกันบ่อยๆนะ อยู่ข้างๆกับวัดภูมินทร์เลยนะทุกคนอยู่ตรงแยกวัดภูมินทร์เลยนะฮะ มันอยู่ข้างถนนนะครับมันก็เลยมีเสียงรถเข้าเยอะหน่อยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะไปจากตรงนี้กันเลยนะครับเราจะพุ่งกันไปที่อำเภอปัวนะครับทุกคน อาจจะใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเจออะไรข้างทางแวะข้างทางก็จะถ่ายมาเรื่อยๆนะครับทุกคนโอเคครับไปกันครับ เดินทางกันต่อนะฮะ ข้างนอกนี่อากาศค่อนข้างจะปลอดโปร่งนะฮะทุกคน รถจอดข้างๆนี่นะ โอเคไปกันครับ แล้วก็ติดฝนกันอยู่ที่พีทีแถวแถว ท่าวังผานะวัดกงนะ น่าจะอีกนานเลยนะทุกคน รอฝนเบาลงนิดนึงแล้วเราก็ออกเดินทางกันใหม่นะครับ สักพักหนึ่งแหละ ท้องฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะครับ แต่คงอีกสักระยะหนึ่งนะตอนนี้ผ่านมา20 กว่านาทีแล้วนะ กำลัง ไล่ไปนะครับเมฆฝนนะ เบาลงนะ ตกเป็นฝอยๆแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเดินทางต่อแหละ เดี๋ยวจะหาพักแถวๆท่าวังผาก่อนนะครับหาอะไรกินก่อนนะครับทุกคน น่าจะคาเฟ่แถวๆนี้แหละครับ ตอนนี้เรา มาพักกันอยู่แถวท่าวังผานะทุกคน อยู่ที่ร้านกาแฟที่มีชื่อว่ามาจินี่นะครับเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตร้านให้ดูนะครับ ซึ่งสั่งข้าวก่อนนะไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่า <laughs> เดินทางมาตั้งแต่ 10 โมงนะเพิ่งมาถึงท่าวังผาเนี่ยใช้เวลา 4-5 ชั่วโมงแล้วก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตร้านให้ดูนะครับบรรยากาศร้านค่อนข้างดีมากเลยนะครับผม ดูกันก่อนครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เกือบ4 โมงแล้วนะ นี่นะฮะ ความจริงอ่ะท่าวังผาเนี่ยน่าจะมีที่เที่ยวเยอะอยู่นะ วันหลังเดี๋ยวผมมาใหม่อีกทีนะครับผม ไปกันต่อครับผม ได้เวลาแล้วนะฮะ อากาศดีเฉยนะ เมื่อกี้ตกอย่างหนักเลยนะ โอเค ไปกัน จากตรงนี้ไปปัวก็น่าจะประมาณ 20 นาทีแล้วทุกคน เพราะว่าอำเภอท่าวังผากับอำเภอปัวเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันนะครับผม นี่ก็ติดอยู่ตรงแยกโรงเรียนท่าวังผาวิทยาคมนะ เดี๋ยวเราจะกดกันยาวๆเลยนะครับ 20 นาที 30 นาทีน่าจะถึงนะฮะ อากาศดันสดใสเลยนะครับตรงนี้ ไปกัน ช่วยนะฮะเราอยู่กันที่พักแล้วนะครับ คือไปถามไป walk in มา 3 ที่แล้วก็ไม่เจอที่ไหนเปิดเลยนะครับ เขาบอกว่าเขาปิดช่วงเดือนพคกับมิถุนายนนะ แล้วก็มาได้ที่นี่นะครับ คือปัวปันสุขนะครับ เดี๋ยวผมจะ insert ภาพสถานที่ที่พักให้ทุกคนดูนะครับ แล้วก็ ต่อจากเนี้ยอีกสักประมาณ5 โมง 5 โมงครึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปที่วัดภูเก็ตนะครับ ซึ่งมันเป็นมุม wide screen ที่สวยมากนะครับเผื่อเราจะได้ภาพสวยๆนะครับพระอาทิตย์ตกนะไปเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผม มีเวลาไม่มากสำหรับการเที่ยวนะครับ 5:30เลยนะครับผม ตรงนี้จะเป็นแผนที่ท่องเที่ยววนนครนะครับเวียงวนนครอำเภอปัวนะ เนี่ยฮะ พรุ่งนี้เราก็จะไปบ่อเกลือเส้นนี้กันนะครับทุกคน เมืองปัวนี่น่าจะเรียกว่าเมืองปัวนะครับเวียงวนนครนะ ตรงนี้น่าจะเป็นกำแพงเมืองเก่านะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเรา ไปกันที่วัดภูเก็ตเลยดีกว่านะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงที่วัดภูเก็ตแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันนะครับ ตอนนี้เวลา เกือบ6 โมงแล้วนะทุกคน นี่นะวัดภูเก็ตนะ เงียบมากนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศจากการขับมอเตอร์ไซค์ vlog มาเป็นเดิน vlog นะครับ บรรยากาศดีมากนะทุกคน เดี๋ยวมา insert กันสักหน่อยครับ ตรงนี้เป็นอุโมงค์เลยนะทุกคน อุโมงค์ ต้นเฟื่องฟ้านะครับ เป็นช่วงเริ่มต้นการทำนานะครับทุกคน อีกสักเดือน2 เดือนน่าจะดูดีกว่านี้อีกเยอะนะครับ สวยมาก ที่นี่ก็ยังเป็นหมายแรกๆที่คนมาถึงปัวก็จะมาถ่ายรูปกันนะทุกคน เพราะบรรยากาศข้างนอกดีมากนะฮะ นี่เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าผมว่ามุมอินเสิร์ตที่นี่สวยมากนะ ตรงนู้นนี่มีฝนแล้วนะครับแถวๆนู้นนะ ตรงนู้นน่าจะเป็นยอดดอยภูคานะครับทุกคน สูงมาก มีแดดออกแล้วอะ มีแดดออกแล้วนะครับ อินเสิร์ตตรงนี้อีกนิดนึง เดี๋ยวเราจะ ไปที่รถแล้วก็ จะเดินทางกลับเลยนะครับผม โอ้โหแดดแรงมากนะครับทุกคน โอเค มุมวัดภูเก็ตก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อหรือว่าไม่มีอะไรแล้วไปเจอกันพรุ่งนี้เลย ก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะฮะ ไปกันต่อครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นข้างล่างนะครับทุกคน ข้างล่างนี่ก็สวยไปอีกแบบนะครับทุกคน เดี๋ยวรอข้าวเขียวอีกสัก2 เดือนนะครับมาเจอกันใหม่นะครับ หวังว่าจะเจอกันใหม่นะ ถ้ามีงานโซนนี้ก็คงได้มาแหละครับ อากาศดีเกิน ดีจริงๆนะครับ หาเลยกินแถวนี้ก่อนนะครับทุกคน แถวตลาดนะ ตลาดอำเภอปัวนะ โอเค โอ้โหหัวยุ่งมากเลยนะ วันนี้ก็น่าจะเพียงพอแค่นี้แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้มันจะมีอีกรูทหนึ่งนะครับ ซึ่งรูทที่ ผมจะไปก็คือ สะปันนะครับ ซึ่งเส้นทางอ่ะก็จะเป็นเส้นทางจากปัวไปสะปันนะครับ แล้วก็จากสะปันกลับเข้าน่านนะครับ ทุกคน ฝากติดตามอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยครับ วันนี้ผม Toy kitsada ขอตัวลากันไปก่อน วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย